พวกเราโอเคอยู่ คนเขียนก็คือลอร่าอายุ สิบห้า ปีนะครับลอร่า สิบห้า ในที่นี่คืออายุนะครับ นะสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่รอบเอวนะครับ ใส่มุกบ้างคุณ
เล่มนี้นะครับผม คำสั่งข้อที่สามเขาบอกว่า read and complete read the อ่านนะครับ and และ complete ทำให้เสร็จทำให้สมบูรณ์ทำให้เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือนะครับผม Smile Sport Club เป็นชื่อของชุมนุมในโรงเรียนนะครับนะชื่อว่าชุมนุม กีฬาของชาวสมายนะครับสมายนี่เป็นชื่อของหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นเขาก็เลยสมมติกันว่านักเรียนเรียนอยู่ในโรงเรียนชื่อโรงเรียนสมายนะครับ ดังนั้นก็ชื่อชุมนุมนะครับชุมนุมกีฬาของชาวสมาย ก็เลยเชื้อเชิญบอกว่าอย่างนี้นะครับ Can you run คุณสามารถวิ่งได้ใช่ไหมวิ่งได้สาสามารถวิ่งได้หรือเปล่า Can you jump คุณสามารถกระโดดได้หรือเปล่านะครับ Can you throw คุณสามารถขว้าง หรือว่าโยน ลูกบอลอะไรประมาณนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้แล้วก็นะครับ Join the Sport Club มาร่วมกับชุมนุมกีฬาของพวกเราได้เลยนะครับ ถ้าเวลาที่จะมา เวลาที่ชุมนุมของเราจะเรียนนะครับ นั่นก็คือ every Monday and Wednesday นะครับ เราจะเรียนทุกๆวันจันทร์และก็วันพุธณเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ พี เอ็ม นี่คือช่วงบ่าย สถานที่ในการเรียนก็ at the gym นะครับ ที่โรงยิม แล้วนี่คือคำแปลนะครับ จบนะสำหรับชุมนุมกีฬา มาดูชุมนุมต่อไปครับก็คือชุมนุมวงดนตรีนะครับ band แปลว่าวงดนตรีของชาวสมาย คำเชื้อเชิญก็คือ we need musician นะครับ we พวกเรา need ต้องการนะครับ musician นักดนตรี comes and play เชิญเลยครับเชิญมา ร่วมเล่นกับวงของเรานะครับ join the band มาร่วม join แปลว่ามาร่วมนะครับ the band แปลว่าวงดนตรี เปิด ตรงเวลาเมื่อไหร่ครับ เปิดเปิดเมื่อไหร่นะครับ ชุมนุมนี้จะเปิด every Thursday นะครับ ทุกๆวัน พฤหัสนะครับนะ เวลา สามจุดสามศูนย์ น นี่ไม่ใช่ตีสามยังไม่สว่างนะครับ ต้อง สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ น นะครับนะถึงแม้จะไม่ได้เขียนว่า พี เอ็ม ก็ตาม ทีนี้หลักไวยากรณ์ที่คุณครูจะเสริมให้ก็คือ every Thursday นะครับ แม้ว่าจะแปลว่าทุกๆวันพฤหัสบดีก็ตามนะครับ แต่ Thursday ห้ามเติม s นะครับ เพราะคำว่า every คำว่า any คำว่า some นะครับคำว่า no มานำหน้าคำไหนก็ตามคำนั้นก็ยังเป็นเอกพจน์อยู่นะครับนะ นี่คือหลักไวยากรณ์ Place สถานที่นะครับ ก็จัดที่ห้อง Music Room นะครับ ห้องดนตรี ไปชุมนุมต่อไปนะครับ นั่นก็คือชุมนุม The Smile Magazine นะครับ ก็คือชุมนุมในการจัดเขียนวารสารนิตยสารต่างๆ ในโรงเรียนของชาวสมายนะครับนะ คุณครูเรียกว่านิตยสารก็ไม่เป็นไรนะครับนะเรียกเป็นวารสารก็ได้นะครับ การเชื้อเชิญของเขาก็คือ Do you like writing คุณชอบการเขียนไหมนะครับนะ แต่ชอบการเขียนแล้วแล้วก็ we need a reporter นะครับ เราต้องการผู้สื่อข่าวผู้รายงานข่าวนะครับ Join the Smile Magazine นะครับ ชุมนุมของเราชื่อว่าชุมนุม Smile Magazine มาเชิญมาร่วมกับชุมนุม Smile Magazine When นะครับ เราจะเรียนกันเมื่อไหร่ชุมนุมนี้เรียน every Friday after school นะครับ เราจะเรียนกันทุกๆวันศุกร์ after school นะครับคุณครูแปลให้หลายครั้งนะครับนะว่าไม่ได้ไปเรียนกันหลังโรงเรียนนะครับ แต่แปลว่าเรียนหลังโรงเรียนเลิกนะครับ หลังจากเลิกเรียนแล้ว Where เรียนกันที่ไหนครับ เรียนกันที่ห้อง สองศูนย์หนึ่ง นะครับนะ ไปอีกชุมนุมหนึ่งนั่นก็คือชุมนุม Smile Computer Club นะครับ คือชุมนุม คอมพิวเตอร์นะครับนะของโรงเรียนสมาย Do you like a surfing? Surfing แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับนะ surfing ในที่นี้หมายถึงเล่นอินเทอร์เน็ต คุณชอบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบแล้วก็ come and join us เชิญมานะครับ and และ join มาร่วม us กับพวกเราเถอะ When เราจะเรียนกันเมื่อไหร่นะครับนะ Tuesday after school ก็คือวันอังคารนะครับ หลังเลิกเรียน นะครับ Where ไปเรียนกันที่ไหนเหรอเหรอไปเรียนกันที่ห้อง computer lab lab นี่แปลว่าห้องปฏิบัติการนะครับนะห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ โอเคครับ เมื่อรู้ชุมนุมทั้ง สี่ห้า ชุมนุมนี้แล้วก็มาตอบคำถามกันนะครับนะ คำถามที่หนึ่งก็ถามว่า The Smile Band นะครับ ก็คือวงดนตรีของชาวสมายนั้นนี้ต้องการอะไรครับ วงดนตรีคือต้องการรับสมัครใครนั่นเองนะครับความหมาย ตอบก็คือต้องการรับสมัคร musician นะครับ นักดนตรี นะครับนะ ข้อสองครับ Sue like sport Sue นะครับ เป็นชื่อของคนคนหนึ่งนะครับนะ เป็นคนชอบกีฬามากๆนะครับนะ like a sport ดังนั้น she can join นะครับ หล่อนสามารถไปร่วมกับชุมนุมไหนได้บ้าง ก็มีชุมนุมเดียวนะครับ ก็คือชุมนุม Smile Sport Club นะครับ ก็คือชุมนุมกีฬาของชาวสมายนั่นเอง ข้อที่สามครับ you can go to the computer club คุณสามารถที่จะไปชุมนุมคอมพิวเตอร์นะครับนะ ก็คือเขาเปิด เรียนกันวันไหนนั่นเองนะครับ ก็ตอบ on Tuesday Tuesday เติม s ในที่นี้นะครับนักเรียน นั่นก็หมายความว่าวัน ทั้ง เจ็ด วันนะครับ ปกติแล้วเวลาเขียนเขาไม่เติม s นะครับ ถ้าเติม s เมื่อไหร่นั่นหมายความว่า every นะครับ คือทุกๆวันอังคารนะครับนะ แปลว่าคุณสามารถไปเรียนชุมนุมคอมพิวเตอร์ได้ทุกๆวันอังคาร ข้อที่ สี่ ครับ Anna like writing Anna ชอบในการเขียนนะครับนะ ก็คือเขียนวารสารนิตยสารต่างๆ เขียนบทความต่างๆ ดังนั้น she should join หล่อนควรนะครับ should แปลว่าควร จอยเข้าร่วมนะครับ กับชุมนุมอะไรก็ชุมนุม The Smile Magazine Club นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ The Band The Band ว่าวงดนตรีนะครับนะ Meet every Thursday Meet แปลว่าพบวงดนตรีพบก็ในที่นี้หมายถึงว่าวงดนตรี ชุมนุมดนตรีจะเปิดให้นักเรียน ไปเรียนนะครับคำว่าพบในที่นี้ก็จะได้พบเจอกันกับผู้ที่สนใจมาเรียนนะครับ ทุกๆวันพฤหัสบดี ดังนั้นก็ ใส่คำว่า at at นี่แปลว่าณเวลานะครับ เราก็ต้องใส่เวลาเข้าไปชุมนุมดนตรีนะครับ ตามที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับนะนักเรียนสามารถที่จะ หยุดคลิปเลื่อนขึ้นไปดูได้นะครับนะก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เพราะ พี เอ็ม คือช่วงเย็นนะครับ และแล้วนี่คือคำแปล คุณครูก็จบหน้า แปดสิบสาม เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.